มันจะมันมันใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่าก็ใส่ ยี่สิบกิโลนะยี่สิบลิตรต่อหนึ่งกระทะ
อร่อยว่ะ
มีรายชื่อของญาติโยมผมใส่ไว้ในนี้ครับพระอาจารย์ เผื่อพระอาจารย์จะได้
จะได้แผ่เมตตา
แผ่เมตตาแล้วก็ มีทั้งครูพลเอกชนีสุรรัตน์พันธ์และพลเรือตรีดรประวิตรพิพิธโกศลวงศ์ แล้วก็ญาติโยมในนี้เนี่ย ก็รวมรวมยอดมาได้ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยบาทนะครับก็ถือว่าขออนุญาต ทำบุญก่อน เพราะว่าเดี๋ยวครูทั้งสองท่านก็ต้องไปเป็นประธาน ทางจังหวัดแพร่อีก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แต่ผมก็ยังก้ำกึ่งครูเพราะว่า เดินทางเนี่ย เดินทางไปกลับแล้วกลับมาเนี่ย ซี อี โอ ของผมเนี่ย ซี อี โอ เอ เนี่ยเขาจะบินมาเช้าวันที่ ยี่สิบ เจ็ดโมงสี่สิบผมต้องไปรับ ผมก็เลยแบบว่ากำลังลังเลอยู่แต่ว่าก็ก็ก็ อาจจะวันวันทอดผมไม่ได้มาหรือจะไม่แน่นะเพราะว่าผมกำลังดูว่าจะ จะจะได้หรือเปล่าแต่ว่าทางนู้นเนี่ย อาจจะอาจจะไม่ได้ไปถ้าไม่ได้ไปอาจจะมาพบพระอาจารย์แต่นี่ก็เป็นความเป็นความประสงค์ ของเนี่ย
เปิดแล้วก็ฟัง
ของญาติโยม ญาติโยมนะครับเดี๋ยวจะให้ ครูทำบุญกับ ครูก็เป็นผู้ถวายนะครับ
ไม่ก็ฟังฟังทำไป
เขียนไว้แล้วขออนุญาตครับครู
แต่ที่จะ
ครับอันนี้เรา
ปิดปิดก่อน
อยากไหม
ฟัง
เดี๋ยว ให้ครู
ถวายก่อน
ให้ครู อยากนี้นิดนึง ตุ๊กจ๋าตุ๊กเดี๋ยวนะหนูว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ลุกไม่ได้เดี๋ยว ลุกไม่ได้
เดี๋ยวนะครับครูแป๊บ
ก่อนถ่ายรูปก่อนเพราะเดี๋ยวถ่ายรูป ไม่นะหนูถ่ายรูปค่ะ
เดี๋ยวนะฮะ
สูงมาก
แป๊บนึง
รอรอรอ
ครับขอกล่องบุญ นะครับ
นี่ไม่บังใช่ไหม ไม่ค่ะ หนูสาธุแล้ว
ขอให้บุญกุศลที่ คณะ นายทหารเรือแล้วก็กัลยาณมิตรทั้ง เอ เอ แล้วก็ญาติโยม ที่ตั้งใจนำ ปัจจัยมาถวายกฐินให้กับ พระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ฐิตปัญโญนะครับในงานทอดกฐินเนี่ย จงสำลิดด้วย ความสุขอายุวรรณ มีสุขภาละแล้วก็เจริญรุ่งเรือง และมีสุขภาพแข็งแรง
เออเดี๋ยวตอนตอนเย็นเราไปกราบ
เอตานัง
ขออธิษฐาน
จิตัง
ให้มันหาย
เมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโคสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง
ใส่ชื่อไปแล้ว
วุธาปจายโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพะลัง
ทัน
ไม่ใช่ครับ
หลวงปู่ยิ้มอธิษฐาน
อธิษฐานอธิษฐาน
สุขภาพร่างกาย สุขภาพแข็งแรง หายเจ็บหายป่วยหายไข้ ปราบศัตรูหมู่มารทั้งหลายมหาปราบมหาอำนาจ มหาลาภมหาเมตตา
ขอให้รับ
หลวงชุมพรเป็นลูกศิษย์ ลูกศิษย์หลวงปู่ยิ้ม ลูกศิษย์หลวงพ่อดา ลูกศิษย์หลวงพ่อจอ
ผมอธิษฐานแล้ว อาจารย์ ขนลุกเพราะผมบอกว่าให้ลูกศิษย์ของผมบริวารเชื่อฟัง
พระอาจารย์เคาะให้หน่อยว่าให้หมด หมดทุกข์หมดโศกมีแต่ความสุข
ทุกหมดสุขมีแต่ความสุข
ร่ำรวยด้วยนะคะ
ร่ำรวย มีความสุขร่ำรวยมีความสุขร่ำรวยมีความสุข
อ๋อ พระอาจารย์หนูยังไม่โดนร่ำรวยเลยค่ะ
เอาร่ำรวยมีความสุข
แต่พระอาจารย์ ไม่น่าเชื่อ เมื่อคืนเนี่ย ที่พักที่ผมไปถามพระอาจารย์ ส่งมาเนี่ยเขาลองมาส่งสาย ที่ผมไปดูตอนกลางคืนอ่ะ สงสัยเริ่มสงบแล้ว
สมาธิ
ก็
โอ้ย
วันนั้นผมถามพระอาจารย์ว่าลูกน้องผมคนนี้เป็นยังไงพระอาจารย์ พระอาจารย์ยังไม่ได้เห็นเลยแต่พระอาจารย์บอกไม่ แต่ตอนนี้เมื่อคืนมาแล้ว เก็บทุนประกันภาษา เริ่มแบบคนจะเริ่ม จะได้ไม่หายท้อง น่าจะค่อยๆปรับเปลี่ยน เมื่อกี้เลยอธิษฐานขอให้ บริวารเชื่อฟังแล้วก็ กลับมาอยู่ใน เส้นทางการทำงาน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เดี๋ยวไปร่วมพิธีกับเขาหน้าประตู
เอาพระอาจารย์ไม่ไปเหรอคะ
ไป
เอาไปก็ไปอ่ะ ไม่ไปหนูว่ากลับแล้ว ทำพิธีเปิดประตู
ไม่
เวลาเท่าไหร่
สวยมากนะ
เอาหลวงปู่ยิ้มวัด
ที่เห็น
วัดหนองบัว
ที่พระอาจารย์บอกอะไรนะ
จ้า
เวลาไป
หลวงปู่สุขนะ
ครับ
เราไปเจอหลวงปู่ยิ้ม
ลุกมานี่ข้าวพัดอุปยาต
นายกระยะทางตามหลังหลวงปู่ยิ้ม ประมาณสิบวา เร่งยังไงก็ไม่ทันเร่งยังไงก็ไม่ทัน
ข้าววัตถุปยาตพี่ไงห้าห้าสวัสดอ่ะ
ชนะหลวงปู่สุขกิ๊กหนึ่ง
อืม โอ้
เออ
ด้วยไม้เท้าเนี่ย
ทุกถ้วยนึงก็กินได้จริงๆอ่ะ
เออ เราว่าหลวงปู่สุขเก่งแล้วนะหลวงปู่ยิ้มเก่งกว่าหลวงปู่สุขอีก
เขาหัก
อืม
เนี่ยเออข้าวทิพย์
ท่านหลวง
ก็กินดิเพราะว่าเขาแบ่งเขาปอกแบ่งกินเขาไม่ได้กินพี่ก็แบ่งกินอร่อยฟู
หลวงชุมพรจะบอกว่า ที่มีเก่งกว่าเราคือหลวงปู่ยิ้มให้ไปหา หลวงชุมพรก็เลยไปหา
ข้าวทิพย์ฟู
ไปหาวันนี้ หลวงปู่พาขึ้นไปเข้าถ้ำอะไรถ้ำที่ถ้ำขุนแผน ไปตีมีดหมอให้สองเล่ม
อ่ะแค่แค่ไม้เท้าหลวงปู่ยิ้มไว้หน่อย
ตุ๊ก
สิบโมงค่ะพี่สิบโมง
ตุ๊ก เอากล้องมาใกล้ๆที่ลูก
อ๋อ
หนูว่างเอาเอามือถือมา
อาจารย์บอกสิบโมง
นี้พอ
ถ่ายรูปหลวงปู่
อ้าว
พอ
เอา
เดี๋ยวพระอาจารย์ต้องลงไปทำพิธีพี่ตู่
กรมหลวงชุมพร มีดอะไรวะมีด
จะได้ยินเสียงพระอาจารย์
มีดทำไมไม่สวยเลย
อ่ะ
คนอื่นทำถวายมีแต่คนสวยๆของหลวงปู่ยิ้มทำไม่สวยเลยโยนทิ้งน้ำเลย
อ่ะ อ่ะ อืม
โยนทิ้งปุ๊บ มีดมีดหมอว่ายตามเรือเลย กลับมาที่นั่นกรมหลวงชุมพรมีดว่ายตามเรือไปเลย
อ่า ของท่านก็จะต้องตามให้เจอ
ท่านก็เลยต้องกลับมา
ครับ
กลับมาขอขมา
เดี๋ยวนะครับขออนุญาต
เอาเสื่อไปปูไหม
เก้าอี้เลยเก้าอี้เลย เขามีเก้าอี้อยู่แล้ว
พัดครูครูครูนั่งตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูป
ไม่เป็นไรเอาเอาเท่านี้แหละ
ถ้าพระ
อ่ะงั้น
อาจารย์ทำพิธีตรงนั้นทำพิธีอะไรคะ
ไหว้ไหว้ประธาน
เปิดประตู
เปิดประตู
เปิดประตูวัด
เปิดทรัพย์
อ๋อเปิดประตูเปิดทรัพย์
เปิดประตูบ้าน
ขอขออนุญาตครูด้วยได้ไหมฮะ
ประตูธรณีเปิดประตู
อ่า
พระนคร
ขออนุญาตแอมแปะ
สงสัยพระราชามาพอดีมันเปิดพระนครพอดีเลย
อ๋อค่ะหนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสาม
เห็นไม้เท้าไหมไม่บังไม้เท้านะ
เรียบร้อยเห็นเห็นครบเลยค่ะ
ครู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 ได้ไหมผมขยับไปไหมฮะ
เห็นพระ ไม่ไม่ได้เก้าอี้คุณครูไม่ได้ เดี๋ยวเก้าอี้อ่อนเก้าอี้อ่อน ได้แล้วค่ะ
ครับ
มีรูปคุณครูแล้วเมื่อกี้
อันนี้อันนี้ก็เป็นมยยมกปฏิหาร อันนี้พระหลวงปู่ยิ้ม
อ่า
มันชุบแล้วนี่แยก
มีทั้งหมดกี่อัน
ไม้เท้านะ พูดยากสมัยนั้นนะสมัยนั้นเนาะ เขาคล้ายๆว่ากรมหลวงชุมพรใช่ไหมเอาช่างฝีมือ
ครับ
ช่างหลวงนะไปทำเป็นบาเป็นไม้เท้าเป็นไม้เท้ากับมีไม้เท้าพญานาคไม้เท้าหลวงปู่ยิ้ม ไม้เท้าอย่างนี้ ไม้แล้วก็เป็นไม้ครู
อืม
ไม้ไม้ครูเล็กๆนะสักสอง
ครับ
แล้วประมาณพูดพูดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นช่างหลวง
อืม
น่าจะเยอะ แต่ทีนี้พอเสร็จแล้วก็หลวงปู่สุขหลวงปู่ยิ้มหลวงปู่บุญ อ่า หลวงปู่อะไร หลวงหลวงพ่อเงิน
อันอื่นที่กระจัดกระจายไปไม่เป็นไรหรอก
อ่า
อันอันของหลวงปู่เองนั่นแหละ ตัวสำคัญ
เออ
แล้วแต่บุญเนี่ยนะพระอาจารย์ก็บุญได้นี้
อืม
บุญพระอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์ไปข้างล่าง
ใช่พระอาจารย์ต้องไปทำพิธีข้างล่างพี่ตุ๋ม ได้เวลาแล้วด้วย
ไม่เป็นไร เวลาอยู่กับเรา
คนอื่นคนอื่นคอยครับ
เราไม่คอยเราหรอก เวลาอยู่กับเราไม่ใช่เวลาอยู่กับเขา
ดีจังเลย
จะขึ้นไปดูข้างบนไหม ไปไหว้ไปไหว้
ได้
ครับครับไปครับ
เออไปไหว้ไปดูไปชมไป
ครับคราวนี้ครับ เดี๋ยวพาครูไป
นี่กุฏิเก่าป่ะเนี่ย
นี่ศาลา ศาลา
ศาลาไม่ใช่กุฏิ
นี่ศาลาตรงนี้
อ๋อ
พาครูมานะครับ เดี๋ยวพาครูมาเที่ยว อ่าชม ศาลาวัดพระธาตุภูเพ็ก นะครับ เนี่ยครับที่อันนี้คือทางขึ้นพระธาตุภูเพ็กประมาณสักสี่ร้อยเก้าสิบ
ท่าน
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าขั้นหรือสี่ร้อยเก้าสิบแปดเนี่ยแหละ แต่อันนี้คือศาลา ที่พระอาจารย์ ให้พาครูมาแล้วเดี๋ยวครูจะได้ อ่าเนี่ยฮะหลวงปู่มั่นอยู่นี่ นะครับ นี่แหละครับ ครู นี่คือหินเหล็กไหลครับ
แท่งใหญ่เนี่ยนะ
ครับผม ครับ อันนี้หลวงปู่เทพอุดร
สายสิญจน์ต้องขอใครไหม
อ่าก็ยกมือขอพระอาจารย์ได้ครับ
อ่าท่านให้แล้วนะ
ท่านให้แล้วครับ
โอ้โห เนี่ย ได้พอดีเลยดูสิ
ทำไงนะ
กวาดออกนี่คือคือ กวาด
กวาดเรื่องสิ่งไม่ดีออกกวาดเข้า
เอาสิ่งไม่ดีออก แล้วก็ขัดเข้าก็ได้ให้โลกให้โชคให้ลาภ
อ่า อะไรนะ
ออกก่อน
โชคลาภวาสนา
อ๋อ เข้าแล้วห้ามออกแล้วนะคะ ให้เลย
อ่าโชคลาภวาสนาทุกไกลไข้เจ็บ ร่ำรวยเงินทองเนาะ
สาธุ สาธุ เย้
มัดเรื่องตาเลยเนาะ
ค่ะ
อืม
มัดด้วย
อืม
ลูกอิจฉาเหมือนกันนะครับ
ให้เราทำหน้าที่พระอาจารย์เลยเนาะ
ลูกอิจฉาครับครู
ได้ค่ะ
อ่ะได้พระเรียบร้อย อ่ะนำรวยเงินทองโชคลาภพัฒนาโรคภัยไข้เจ็บออกไปให้หมดเนาะ
กลัวกลัวจะ
เหมือนต่อคิว
กลัวจะไม่กลัวจะไม่ได้
<laughs> นี่
ว่าใส่ไปล้วงว่า
ครับ ให้ร่ำรวยเงินทองครับสมดังปรารถนาหมดโรคหมดภัย อืมทำไมต้องขู่ ใครขู่
ไม่มีนะ
หายใจดังอ่ะ
หนูเหรอ
ไม่รู้นะครู
พี่ตุ๋มเป็นเหรอคะ
หายใจดัง
พี่ตุ๋มใช่ไหมคะ
อืม
เหนื่อยแสดงว่าเหนื่อย
อ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละที่เรียกว่าขู่
สงสัย อ๋อ นี่ครูครับอันเนี้ยเป็นหินที่เสี่ยงทาย
<laughs>
คือถ้าเสี่ยงทายยกขึ้นกับยกไม่ขึ้น
อืม
ซึ่งมี บางคน
ถ้ายกขึ้นจะสำเร็จ
สำเร็จแล้วบางคนก็บอกว่า
อยู่ที่ไม่อยู่ที่เรา
อยู่ที่เราอธิษฐานนะครับครู
อธิษฐาน อยู่ที่เราอธิษฐานได้
อืม อ๋อเรื่องที่อธิษฐาน
งั้นเดี๋ยวอธิษฐานเลยนะ
ใช่ถ้า ถ้าได้ขอให้
ครับ
เรื่องเรื่องไม่ดี
ยก
ยกขึ้นก็จะสำเร็จ
ขึ้น
แล้วครูใส่ดินเพิ่มยัง
อ๋อเปล่าเปล่าก็เนี่ยจะขอว่าขอแจกตรงเนี้ย
เย็น เย็นจังเลยนะ
เย็น มันก็เป็นเรื่องแปลกแหละ ต้นไม้เยอะด้วย
แล้วยกขึ้นแค่ไหนอะพี่ว่าถ้ายกขึ้น
ต้นนี้ด้วยป่ะต้นเล็กนี้ด้วยป่ะ
ก็เลยหัวไงข้ามข้ามหัวมันก็เลื่อน
อ๋อต้องยกข้าม
อย่างนี้เลยอ่ะตุ๊ก
ยกทูลหัวเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่ามีคนไอรินพอขอรอบสองไม่ทะไม่ได้ ยกไม่
คือ
น้ำ
ขึ้น
อธิษฐานแล้วก็
หนักอะน้ำหนักเยอะไหม
อธิษฐานแล้วก็ยกยกให้สุด
รอบแรกเขาก็ไม่ได้พออีกแล้วแต่คนพอรอบสองเขายกขึ้นเฉย
อืม
อาโกอ่ะ อยู่ที่เราอธิษฐาน
ไอ้เหี้ย
ว่าว่าอะไรที่เราจะเอาจะอยากขออะไรใช่ไหมคะ
ขอให้ยกขึ้นได้ นะแล้วเธอลองขอใหม่อีกรอบหนึ่ง บางทียกไม่ขึ้นแหละ
แปลว่าต้องยก ขอซ้ำยืนยัน
ใช่เหมือนเหมือนเหมือนบางเรื่องคนบางบาง